แผนการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องนิราศภูเขาทอง เรื่องสรุปเนื้อหาและคำศัพท์นิราศภูเขาทอง
อันนี้ครูเหมือนตัวอะไรหนูว่า
ก็อตจิ
ก็จิ
ตัวเงิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็จิ ครูเป็นจระเข้ โอ้โหอุตส่าห์แต่งให้เหมือนจระเข้บอกเป็นก๊อตจิเนี่ยเหมือนจระเข้ไหม เหมือนจระเข้ไหมลูก
คล้ายๆครับ
วันนี้จะเป็นจระเข้พาพวกเราไป ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ต้องขึ้นเรือกับสุนทรภู่ให้สุนทรภู่ขึ้นเรือไปกับหนูพัดไปกับคนพายเรือแต่ว่าวันนี้เราจะไปแบบจระเข้กันโอเคไหมลูกเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาพวกเราท่องเรือไปกับ สุนทรภู่เหมือนเดิมคือเมื่อวันก่อนเราถึงไหนแล้วนะ
บางธรณีครับ
ถึงบางธรณีเรากำลังจะเข้าบางธรณีใช่ไหมลูกทีนี้ให้พวกหนูเปิดหนังสือไปที่หน้า17ดูซิเอาหนังสือมาเปิดด้วย เอาหนังสือมาเปิดด้วยลูก เปิดไปหน้า17ดูซิ ตื่นหรือยังกันตื่นกันหรือยังไปเอาหนังสือมา
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ลองพิมพ์มาในแชทข้อความดูซิว่าถ้าสมมุติให้เป็นสัตว์น้ำหรือว่าให้เป็นยานพาหนะอะไรอะไรก็ได้อันนึงเพื่อที่จะไปเจดีย์ภูเขาทองเนี่ยหนูจะไปที่ไหนกันหนูจะเป็นอะไรหนูจะเป็นอะไรคุณจะเป็น
เครื่องบินครับ
กูจะเป็นจระเข้ เรือดำน้ำครับ เป็นพระเจ้าครับไปไหนก็ได้
ทำไมรู้ ฮะ ไม่ได้เก่ง
พระเจ้าเดฟกูเกิล
เป็นนกปรมีเป็นนกเป็นปลาค่ะปลาอะไรนารุโตะ
ไม่ได้
เป็นนางเงือกค่ะ
โลมาค่ะ
คนครับ
ทำไมปลาดุกก็อยู่ในน้ำน้ำจืดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาได้ใช่ไหม เป็นเครื่องบินเลย
เอาเป็นปลาไหลไฟฟ้าโอเคครับ
ครูครับเป็นเครื่องบินได้ไหมได้ครับ เครื่องบิน
เราจะเห็นบทวิเคราะห์เนาะคุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยซึ่งก็จะมีทั้งหมด สี่ด้านใหญ่ๆของเราก็คือจะมีคุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยลูกเป็นการแบบว่าเนื้อหาของนิราศภูเขาทองนะลูกเขาจะ เขียนขึ้นมาแสดงให้เห็นถึงความรอบรู้หรือความช่างสังเกตของสุนทรภู่ ซึ่งก็สุนทรภู่เนี่ยจะสังเกตได้อย่างดีเลยใช่ไหมซึ่งสุนทรภู่ก็จะบันทึกเรื่องราวต่างๆอย่างที่ครูว่าไปเช็คอินที่ต่างๆพอเห็นอะไรก็จะบรรยายลงมาตั้งแต่ออกจากวัดราชบูรณะจนถึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งให้คุณค่าแก่การศึกษาเนี่ยมีหนึ่งคือสะท้อนด้านวิถีชีวิต สองคือ มีตำนานสถานที่ สามคือ ความเชื่อของคนไทยแล้วก็สี่คือความจริงของชีวิตคือตำนานสถานที่หนูจำได้ไหมว่าสุนทรภู่บอกตำนานสถานที่อยู่สองที่คือที่ไหนกับที่ไหน จำได้ไหม วัดประโคนปักที่สุนทรภู่บอกว่ามีอะไร วัดประโคนปักจำได้ไหมลูก จำได้ไหมเอ่ยเด็ก
มีเสาหินค่ะ
ๆมีเสาหินมีเสาหิน ที่เป็นเขตแบ่งกั้นใช่ไหมแล้วก็
ตลาดขวัญไหมคะ
ไม่ใช่ตลาดขวัญลูก ตลาดขวัญนั้นจะพูดถึงการค้าขาย
ตลาดแก้ว
ตลาดขวัญจะพูดถึงการค้าขายว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยค้าขายกันทางเรือแล้วก็มีเรือเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้วก็มีการค้าขายผลไม้รากไม้ใช่ไหมลูก มีการขายเครื่อง อุปโภคบริโภคเครื่องใช้เครื่องสำเภาแล้วก็มี ผ้าแพรผ้า
อ้าว ซอยวัดสามโคกแล้วก็มาวัดสามโคก อ้าวจอมืด
นี่วัดสามโคก
อ๋อนี่นี่เอ๊ะมัน
มีที่นมัสการด้วยมีที่ไหว้พระ
ทำไมมันคุ้นๆวะ
เขาให้ดูแค่นี้
เหมือนพระธาตุสามแก่นเลย
ไม่เป็นไรครับเกณฑ์ วัดมันก็เหมือนคล้ายๆกันแหละลูกมีสถานที่ให้เราทำบุญเคารพบูชาแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ที่ไปแล้วเราก็จะได้ สงบจิตสงบใจ
อืม
นี่ข้างในวัดพระเมรุลูก
โอ้
นมัสการพระได้
โห
อันนี้น่าจะเป็น
สวยมากสวยมาก
อันเก่าแล้วเขาก็ราบูรณะใหม่ลูกเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ สวยไหมสวยไหม
โอ้
ทุกคนอยู่กับครูไหมนี่เวลาดูอย่างเงี้ย
สวยมากโอ้ว้าว
เด็กๆอันนี้คือ
ผมยังอยู่ ผมยังอยู่
น่าจะเป็น มีทั้งของเก่าแล้วก็ของใหม่แล้วก็บูรณะกันเช่นตัวนี้น่าจะเป็น ผนังหรืออิฐเก่าตรงนี้น่าจะมีตัวหนังสือด้วยมั้งนี่ ตั้งแต่สมัยอยุธยาลูก
มันจะศิลาจารึกหรือเปล่าเออไม่น่าใช่นั่นคนละ มันก็คนละอันกัน
หินนั่น หิน
หินร้อยปี
ไม่ใช่ศิลาจารึกลูกแต่บางทีน่ะเขาก็ไม่ได้สลักบนศิลาจารึก ด้วยซ้ำบางทีเขาก็สลักบนหินเพราะหินมันมีความทนทานใช่ไหม มันก็อยู่ได้นาน ยิ่งถ้าเป็นหินนี่ยิ่งจะอยู่ได้นาน อันนี้เป็นอิฐเป็นอะไรบ้าง
แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องพังทลายลงมา
ใช่ อันนี้ถ้าเราขึ้นไปข้างบน อันนี้คือขึ้นมาชั้นสี่ อันนี้คือถ้าเราขึ้นไปชั้นสี่เห็นไหมจะเป็นทุ่งกว้าง
มีคนด้วย
ที่สุนทรภู่บอกว่ามองลงไปในลานวัดก็จะมีเจดีย์ต่างๆเนี่ยคือเจดีย์ต่างๆในลานวัดในลูก
Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi kau bohongiku. Kau telah tipu aku.
เรียนกับครูเหนื่อยไหม
ก็นอนอย่างเงี้ยแหละ
เรียนกับครูเหนื่อยไหม
เออ เออ ก็ไม่เป็นไงนะครับก็
เอาความจริงเลยเรียนกับครูเหนื่อยไหมลูก
นอน ไม่ครับก็นอนฟังชิวๆเลย
โอเค
ไม่ครับ
ไม่ครับ แต่เสียงหนูไม่ไหวเลยอ่ะไอ้บอกไม่ครับดูดิ ไล่ตามเส้นทางที่ครูพาไปเลยนะนี่เห็นไหมลูกเห็นไหมนี่
ผมแบบ
ครับ
นี่เขาวาดเขาออกแบบดูคนนี้ทำซะสวยเลย หนูก็ลองไปหาสถานที่ต่างๆ เข้าในเน็ตดูแล้วก็วาดตามก็ได้ นี่เห็น
Hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu. Salah apa diriku padamu?
แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสรุปเนื้อหาและคำศัพท์เรื่องนิราศภูเขาทองใช้ทั้งหมด 3 ขั้นตอนในการเรียนรู้ ขั้นนำ ขั้นสอน และขั้นสรุปครับ สิ่งที่นักเรียนได้จากการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของนิราศภูเขาทอง และยังสามารถสรุปวิเคราะห์เนื้อหานิราศภูเขาทองได้อีกด้วย สามารถเขียนเส้นทางการเดินทางของนิราศภูเขาทองตามรอยท่านสุนทรภู่ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของครูผู้สอนและนักเรียนครับ และมีเพียงนักเรียนบางคนหรือบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ที่ตอบคำถามคุณครูนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการจัดการเรียนรู้นั้นไม่เพียงพอนั่นเองครับ